แก้แค้น รุ่งอรุณวันใหม่รพินกับเพื่อนนักโทษสิบสองคนพร้อมเฉลยขุนโจรคือขุนชำนิกับเจ้าฟักได้ปรากฏตัวขึ้นในบริเวณป่าโปร่งแห่งหนึ่งซึ่งแวดล้อมด้วยขุนเขาและป่าไผ่อันมากมายเหลือที่จะคณานับ ทุกคนเหน็ดเหนื่อยอิดโรยไปตามกันเฉลยทั้งสองถูกมัดไว้กับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งใบหน้าขุนชำนิและเจ้าฟักผู้คุมใจเหี้ยมฟกช้ำดำเขียวเพราะเพื่อนนักโทษเสือดำช่วยกันซ้อมมาตลอดทางหากขุนโจรไม่คอยห้ามปรามไว้แล้วชีวิตผู้บังคับการเรือนจำและเจ้าฟักคงสิ้นสุดลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ท่ามกลางวงล้อมของเพื่อนนักโทษขุนโจรกำลังนั่งฟังเพื่อนร่วมตายของเขาที่ขอให้เสือดำประกาศตัวเป็นโจรต่อไปทุกคนตัดสินใจยอมมอบตัวเป็นบริวารเขาให้คำมั่นสัญญากับเขาว่าจะเคารพนับถือเขาซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเขาตลอดไป เขานิ่งฟังเพื่อนนักโทษพูดกับเขาด้วยความปลาบปลื้มแล้วขุนโจรก็นึกถึงปัจจุบันและอดีตเขายอมเข้าหาเจ้าพนักงานยอมรับผิดหวังชดใช้กรรมเก่าแต่ความโหดร้ายทารุณของเจ้าหน้าที่ควบคุมนั้นทำให้เขาไม่สามารถทนได้นักโทษถูกทรมานราวกับสัตว์ป่าเขาเสี่ยงภัยแหกคุกเพราะเหตุนี้และเมื่อเขาได้รับอิสรภาพแล้วทางชีวิตเขาจำต้องกลับเข้ารอยเก่าคือดำเนินอาชีพเป็นโจรต่อไปอาศัยป่าเป็นบ้านหาโอกาสคอยปล้นคอยหลบหนีการจับกุมเจ้าพนักงาน ไอ้น้องชาย คุณโจรกล่าวกับทุกคนด้วยเสียงหนักแน่นเมื่อพวกแกลงมติเห็นชอบยกย่องกันเป็นนายแกกันก็ยินดีรับตำแหน่งนี้เป็นอันว่ากันจะเริ่มเป็นโจรอีกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เสียงพึมพำดังขึ้นทุกคนปิติยินดีไปตามกันเจ้าเอี่ยมซึ่งเป็นคนสำคัญยิ่งในการทลายคุกยิ้มกับเขาแล้วพูดขึ้น ผมดีใจมากเจ้าครับพี่ดำพวกผมไม่อาจเข้าไปลอยนวลในเมืองได้อีกแล้วเจ้าหน้าที่ต้องติดตามสืบหาทุกวันคืนดังนั้นเราทุกคนยอมตกลงใจเป็นโจรในบังคับบัญชาของพี่ คุณโจรยิ้มเศร้าไอ้น้องแก้วพวกแกทุกคนกันจะถือเป็นเพื่อนร่วมตายของกันการเศร้าใจอย่างที่สุดนึกถึงเพื่อนเราอีกหลายคนที่ถูกยิงตายขณะที่ตะลุมบอลกันอย่างดุเดือดเมื่อคืนนี้ไอ้เพื่อนยากเอ้ยแหกคุกคราวนี้พวกเราได้รับผลสำเร็จเพราะแกเป็นสำคัญรองจากแกก็คือเจ้าชวนเพื่อนเกอของเรา แล้วเขาก็กวาดสายตามองไปรอบๆกันจะให้เอี่ยมไปรองหัวหน้าใครจะคัดค้านบ้างยกมือขึ้น ไม่มีใครคัดค้านมีแต่คนสนับสนุนเพราะอดีตของเอี่ยมเป็นผู้มีฝีไม้ลายมือในทางนักเลงคนหนึ่งพวกนักเลงเคารพยกย่องเขาเอี่ยมเคยฆ่าคนตายมาแล้วเพื่อนนักโทษจึงเห็นสมควรจะให้เอี่ยมเป็นนายโจรคนที่สองรองจากเสือดำ ดีแล้วครับพี่ดำหนุ่มร่างใหญ่คนหนึ่งพูดขึ้นพวกผมเห็นชอบด้วย เอี่ยมยกมือขวาขึ้นโบกแล้วกล่าวด้วยเสียงอันดัง ไม่เอาเว้ยกันขอถอนตัวจากตำแหน่งนี้มันเป็นภาระยุ่งยากลำบากใจใช่น้อยเกิดปะทะตำรวจหรือเข้าปล้นใครนายโจรกับผู้ช่วยมีหวังตายก่อนทุกคนพากันหัวเราะคลืนเจ้าเอี่ยมพูดต่อ กันขอให้เจ้าชวนเป็นดีกว่าเว้ยฝีไม้ลายมือเจ้าชวนก็ชั้นเสือคนหนึ่งเป็นแทนกันแต่ว่าชวน ชายร่างผอมสูงเจ้าของนามปฏิเสธ อย่าเลยข้าเป็นลูกน้องพี่เอี่ยมกับพี่ดำเถอะมือข้ายังต่ำกว่าพี่เอี่ยมมากนัก เพื่อนนักโทษเห็นพ้องด้วยช่วยกันพูดสนับสนุนเอี่ยมจำเป็นต้องรับตำแหน่งรองหัวหน้านายโจรตามความเห็นชอบของเพื่อนๆต่อจากนั้นเสือดำก็ปรึกษาหารือกับเหล่าบริวารในอันที่จะหาอาวุธมาใช้เอี่ยมรับรองว่าเขาสามารถหาปืนกลมือได้สองกระบอกภายในสามวันนี้แต่จะต้องเล็ดลอดไปพบญาติห่างๆของเขาคนหนึ่งในเมืองก่อนดีแล้วเอี่ยมพวกเราซุ่มซ่อนตัวอยู่ที่นี่จนกว่าจะมีอาวุธครบมือพรุ่งนี้แกเสี่ยงภัยเข้าเมืองกับกันกันจะให้แกนำจดหมายของกันไปให้พ่อค้าข้าบดีบางคนด้วยขอเงินเขารายละ สองพัน บาทสำหรับเป็นทุนของเรากันเชื่อว่าทุกคนจะรีบจ่ายเงินให้กันทันทีเพราะมันหมายถึงความปลอดภัยของเขา เจ้าเอี่ยมรับคำไปสิครับพี่ดำถ้าไปกับพี่แล้วก็ผมอุ่นใจมากไม่หวาดหวั่นอะไรเลยพี่ดำคงเลยไปหาในม้วนหลานของพี่ด้วยสิคุณโจรสั่นศีรษะไม่ไปเราเอี่ยมตำรวจเขารู้กันต้องไปที่นั่นแน่เพื่อขอความช่วยเหลือจากม้วนขืนกันไปเป็นถูกยิงตายยังไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราต้องไปหาหลานชายกันปล่อยให้เรื่องมันสงบเงียบก่อนวันหลังค่อยแอบไปหามันดีกว่า คุณโจรปรึกษาหารือกับบริวารเขาต่อไปครูใหญ่ละพินก็นึกถึงเฉลยทั้งสองได้เขาหันมองดูขุนชำนิกับเจ้าฟักที่ถูกมัดมือยืนเคียงคู่กันอยู่ที่ต้นไม้ต่างคนต่างมีใบหน้าซีดเผือดแสดงความบอบช้ำไปตามกันละพินส่งเสียงหัวเราะขึ้นพยักหน้ากับสมุนเขาแล้วชวนทุกคนลุกขึ้นเดินเข้าไปห้อมล้อมเฉลยทั้งสอง <laughs> สวัสดีครับท่านขุนจอมโจรพูดยิ้มยิ้ม ท่านขุนคงเชื่อแล้วสิครับว่าจอมโจรอย่างเสือดำมันมีความสามารถเหนือนายโจรทั้งหลายแหกคุกสำเร็จแล้วยังอุตส่าห์พาท่านขุนกับไอ้ฟักมาด้วยท่านขุนหัวเราะก่อนผมหัวเราะทีหลังแต่ผมหัวเราะได้นานกว่าท่านขุนและเสียงหัวเราะของผมมันคงหมายถึงความตายของคนสองคนในที่นี้ ขุนชำนิอกสั่นขวัญแขวนเขาเข้าใจดีว่าเสือดำกำลังจะสังหารเขาเพื่อตอบแทนความโหดร้ายของเขา เสือดำแกอย่าอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกับฉันเลยอโหสิให้ฉันเถอะเท่าที่ฉันก่อกรรมทำเข็นโหดเหี้ยมกับแกเพราะฉันต้องทำตามหน้าที่ คราวนี้ขุนโจรขบกรามแน่นจ้องตาเขม็งมองดูผู้บังคับการเรือนจำอย่างเครียดแค้นชิงชัง หน้าที่เหรอ <laughs> ระพินหัวเราะลั่นก่อนยกหลังมือขวาตบหน้าขุนชำนิดังฉาดก่อนตะโกนขึ้นสุดเสียง ทางการสั่งให้นายตารางโหดร้ายทารุณกับนักโทษเช่นนี้เหรอครับมันเป็นหน้าที่หรือสันดานของท่านขุนแน่ตอบผมสิ ขุนชำนิไม่ตอบก้มหน้ามองพื้นร่างเขาสั่นสะท้านเหมือนลูกนกตกน้ำเจ้าเอี่ยมปราดเข้ามายืนเคียงข้างละพินแล้วพูดขึ้นด้วยเสียงหนักๆไม่มีประโยชน์หรอกครับพี่ดำจะพูดอะไรกับมันไอ้สองคนนี้มันสัตว์พูดได้มันโหดร้ายทารุณต่อพวกเรามากมายนักยิงมันทิ้งเถอะพี่ดำส่งสเตนมาผมจัดการเอง คุณโจรยิ้มยกมือตบบ่าผู้ช่วยของเขาเยือกเย็นบ้างเอี่ยมเริ่มฝึกจิตใจแกเสียตั้งแต่บัดนี้คนที่มีนิสัยฉุนเฉียวใจร้อนจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับตนเองมีแต่เสียประโยชน์ พวกบริวารเขาตั้งพูดกันพึมพำเสือดำปลดสเตนออกจากบ่าจัดแจงบรรจุกระสุนเตรียมพร้อมเจ้าฟักร้องขึ้นดังๆเมื่อสบตาจอมโจร พี่ดำโอ้อย่าฆ่าผมเลยพี่กรุณาไว้ชีวิตผมเถอะนึกว่าเลี้ยงผมไว้ดูเล่นสักคน <laughs> เจ้าชวนหัวล่อกากพูดเสริมขึ้นทันที มึงนี่พูดเราว่ามึงน่าเอ็นดูเหลือเกินไอ้ชิบหายตายซะเถอะไอ้สัตว์ฟักเอ้ยมึงก็ไปขุนหมากรุกทารุณโหดร้ายผิดมนุษย์นักไม่มีใครในโลกที่เขาโหดร้ายเหมือนอย่างมึงสองคนพี่ดำครับให้พวกผมรุมกินโต๊ะมันเถอะมันจะได้ตายลำบากหน่อย ละพินยิ้มให้สมุนเขานิ่งอึ้งไปสักครู่แล้วพูดกับทุกคน น้องชายการต้องการฟังความเห็นพวกแกความผิดของขุนชำนิและไอ้ฟักควรได้รับการลงโทษสถานใด ทุกคนร้องขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน ฆ่ามันสิครับฆ่ามันพี่ยิงมันทิ้งเลยพี่ดำฆ่ามันพี่ดำได้ยินไหมท่านขุนพรรคพวกผมเขาลงมติเช่นนี้ผมเสียใจเหลือเกินที่จะเรียนให้ท่านขุนทราบว่าผมต้องประหารท่านขุนเพื่อตอบแทนการกระทำของท่านขุนที่เคยโหดร้ายทารุณกับพวกเรามา ขุนชำนิมีท่าเหมือนจะเป็นลมโธ่เสือดำฉันแก่แล้วเวทนาฉันเถอะพ่อคุณ <laughs> ท่านขุนแก่แล้ว <laughs> แก่แล้วจริงๆเหรอเสือดำพูดพลางหัวเราะพลางท่านขุนควรมีจิตใจยึดมั่นในศีลธรรมสิถ้าแก่แล้วแต่นี่ท่านขุนแก่ทั้งความเหี้ยมโหดแก่ทั้งอายุผมช่วยอะไรไม่ได้เพราะได้ลั่นวาจาสาบานไว้แล้วผมต้องฆ่าท่านขุนกับไอ้ฟักเพื่อให้ความอาฆาตพยาบาทของพวกผมสิ้นสุดลงอโหสิให้ผมเถอะครับโอ้เสือดำกรุณาฉันเถอะคนชำนี้ร้องลั่นเมื่อเห็นขุนโจรถอยหลังออกไปทำท่าเหมือนจะยกปืนขึ้นยิงระพินถอนหายใจหนักๆท่านขุนที่รักทำใจเข้มแข็งเถอะครับมันเป็นกรรมของท่านขุนเองจะทำอย่างไรได้ท่านขุนทำต่อผมแสนสาหัสหน้าของผมยังเป็นแผลเพราะหางกระเบนอันนั้นท่านขุนสั่งให้ไอ้ฟักซ้อมผมยังสะบักสะบอมผมไม่เคยได้รับความเมตตาปราณีจากท่านขุนเลยผมเองไม่อยากฆ่าท่านขุนหรอกครับเพราะท่านขุนมีอายุมากแต่ผมก็ต้องรักษาวาจาสัตย์เมื่อได้ลั่นวาจาสัตย์ออกไปผมก็ต้องทำตามที่พูด คุณชำนิเกือบไม่มีสติสัมปชัญญะแล้วเพราะความรักตัวกลัวตายมันยิงฉันด้วยปืนกลฉันฉันหวาดเสียวเหลือเกินคุณชำนิวิงวอนน่าสงสารฆ่าฉันด้วยวิธีอื่นเถอะโอ้โอ้ฉัน ระพินนิ่งอึ้งบรรดาสมุนโจรต่างสนับสนุนเขาให้ยิงขุนชำนิและเจ้าฟักเสร็จเร็วๆขุนโจรเปลี่ยนสายตามาที่ใบหน้าเจ้าฟักเดินเข้ามาหยุดยืนเผชิญหน้าในระยะใกล้ชิด พี่ดำครับผมผมผมเป็นลูกน้องท่านขุนเจ้าฟักโอดครวญเพราะความรักตัวกลัวตายท่านขุนสั่งให้ผมทำอย่างไรผมก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งผมจะต้องรับกรรมนั้นด้วยเหรอพี่ดำไอ้น้องชายจอมโจรพูดยิ้มยิ้มเอาละแกว่าแกทำตามคำสั่งท่านขุนฉันให้อภัยแกก็ได้แต่ว่าแกก็ต้องทำตามคำสั่งฉันบ้างเพราะขณะนี้ชีวิตแกตกอยู่ในกำมือฉันแล้ว ใบหน้าเจ้าฟักชุ่มชื่นขึ้นเขาพูดโดยเร็วบัญชามาเถอะครับพี่ดำจะให้ผมทำอย่างไรผมทำได้ทั้งนั้นกรุณาเลี้ยงผมไว้เป็นลูกน้องสักคนเถอะพี่ดำไม่ต้องกลัวผมจะคิดทรยศพี่ดำภายหลังผมสาบาน ขุนโจรพยักหน้าช้าๆหันมาทางเจ้าชวนที่ยืนอยู่ข้างๆชวนเว้ยแกมาได้ฟักออก เอ้าเจ้าเอี่ยมอุทานขึ้นปล่อยมันทำไมพี่ดำไอ้ฟักนี่ตัวสำคัญเขายิ้มให้เอี่ยมแต่ไม่พูดอะไรพยักหน้าให้เจ้าชวนแก้มาเจ้าฟักออกเมื่อมือทั้งสองของเจ้าฟักหลุดพ้นจากเส้นเชือกมันก็ปราดเข้ามาทรุดตัวลงนั่งกราบลงแทบเท้าขุนโจร ขอบพระคุณเหลือเกินพี่ดำที่พี่ดำไว้ชีวิตผมผมผมจะอยู่รับใช้พี่ดำไปจนวันตายขอขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆพี่ดำผมจะเคารพนับถือพี่ดำเป็นทั้งนายและเป็นพี่ชายผม <laughs> รพินอดหัวเราะไม่ได้ฉุดแขนเจ้าฟักให้ลุกขึ้นยืนล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบปืนพกกระบอกหนึ่งออกมาควงเล่นอย่างคล่องแคล่ว ฟักเองต้องทำงานลบล้างความผิดเองเจ้าฟักยิ้มแย้มแจ่มใส ได้ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างผมทำได้ทั้งนั้นขอให้พี่ออกปากใช้ผมเถอะ ขุนโจรส่งปืนพกให้เจ้าฟักทันที มึงยิงไอ้ขุนชำนิเดี๋ยวนี้ข้าจะดูซิว่าเอ็งกล้าพอสังหารนายเก่าเอ็งได้ไหมเร็วจัดการตามคำสั่งข้า เจ้าฟักปิติยินดีเหมือนตายแล้วเกิดใหม่มองดูปืนพกในมือแล้วมองดูหน้าเสือดำ ไม่ยากเย็นเลยพี่ดำเดี๋ยวผมส่งท่านขุนไปลงนรกเองไอ้ฟัก ขุนชำนิร้องเกือบเป็นเสียงตะโกนดิ้นรนไปมาด้วยความกลัวตายมึงจะฆ่ากูเลยฟัก เจ้าฟักยิ้มสะแยะใบหน้าเหี้ยมเกรียมควงปืนเดินรี่ตรงเข้าหาขุนชำนิเจ้าขุนมูลนายเก่าของเขา เพื่อความปลอดภัยของผมผมจำต้องสังหารท่านขุนตามคำสั่งพี่ดำขณะนี้ผมเป็นลูกน้องพี่ดำแล้วอโหสิผมเถอะครับไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะท่านขุนนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ให้ดี เสือดำกับบริวารเขาทุกคนยืนนิ่งเฉยจ้องตาเขม็งมองดูผู้บัญชาการเรือนจำที่กำลังดิ้นรนทุรนทุรายร้องวิงวอนขอชีวิตเจ้าฟักบังคับใจตนให้เข้มแข็งยกปืนพกขึ้นเล็งศูนย์หมายระดับหน้าอกผู้บัญชาการเรือนจำแล้วกระดิกนิ้วเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องสองนัดซ้อน เสียงปืนพกดังสนั่นเสียงขุนชำนิสิ้นสุดลงยมบาลแห่งเรือนจำคอพับสิ้นใจตายในท่านั่งคุกเข่าร่างขุนชำนิอ่อนเปียกทรงตัวอยู่ได้ก็เพราะมีเชือกมัดไว้กับต้นไม้กระสุนนัดหนึ่งตัดขั้วหัวใจพอดีโลหิตสีแดงเข้มไหลออกมาชุ่มโชกเสื้อเจ้าฟ้าหัวเราะเสียงกล้าวน่ากลัวหันมาทางขุนโจรแล้วเดินเข้ามาหาเขา ฮ่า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 เรียบร้อยแล้วครับพี่ดำพี่ดำคงหายแค้นแล้ว จอมโจรเอื้อมมือรับปืนพกจากเจ้าฟักควงปืนหมุนไปหนึ่งรอบแล้วจ้องปากกระบอกปืนมาที่ร่างของผู้คุมใจเหี้ยมเปลี่ยนสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นเคร่งขรึม ไอ้น้องชายแค้นของกันจะหายก็ต่อเมื่อแกได้เดินทางตามขุนชำนิไปกันได้เห็นน้ำใจแกแล้วไอ้ฟักนายแกแกยังฆ่าได้ลงคอนับประสาอะไรกับกันวันหนึ่งแกคงสังหารกันได้เช่นเดียวกันเอี่ยมเว้ยจับไอ้ฟักมัดกันจะให้เกียรติไอ้ฟักเป็นกรณีพิเศษยิงมันด้วยสเตน เจ้าฟักแทบลมจับใบหน้าซีดเผือดเหมือนกระดาษเอี่ยมฉุดกระชากตัวมาที่ต้นไม้จัดแจงมัดมือทั้งสองข้างไว้ตามเดิม บรรดาสมุนโจรต่างเห็นพ้องด้วยที่รพินทำเช่นนี้ขุนโจรส่งสเตนให้เจ้าเอี่ยมผู้ช่วยของเขา เอี่ยมแกเคยบอกกันว่าฝีมือยิงปืนกลมือของแกอยู่ในเกณฑ์ดีคนหนึ่งนี่หว่าโชว์ฝีมือแกให้กันดูหน่อยเถอะวะเจ้าเอี่ยมหัวเราะ <laughs> ได้สิครับพี่ดำผมยังจำได้เสมอไอ้ฟักมันเฆี่ยนผมด้วยหวายจนสลบเอาน้ำเกลือราดแผลผมเอาเหล็กเผาไฟนาบหน้าผมตีผมด้วยไม้ตะพดกระทั่งหัวแตกเย็บสองสามเข็มผมติดตารางมาก่อนพี่ดำผมได้รับความโหดร้ายทารุณจากไอ้ฟักมามากต่อมากความเมตตาปราณีของผมที่จะให้ไอ้ฟักไม่มีแล้วขอปืนผมเถอะครับพี่ รพินเก็บปืนพกใส่กระเป๋ากางเกงตามเดิมปลดสเตนออกจากบ่าส่งให้ผู้ช่วยของเขาเจ้าฟักดิ้นรนร้องวิงวอนขอชีวิตในตาทั้งสองข้างเหลือกลานเจ้าเอี่ยมโบกมือให้พรรคพวกถอยออกไปห่างๆไม่มีใครนึกสมเพชเวทนาเจ้าฟักเลยทุกคนต่างสมน้ำหน้าดีอกดีใจที่เจ้าฟักจะจบชีวิตด้วยกระสุนสเตนที่เอี่ยมกำลังยกขึ้นประทับ โอ้ยพี่ดำกรุณาผมเถอะครับพี่โอ้ยอย่าอย่าอย่ายิงผมเลยพี่ดำสงสารผมเถอะนึกว่าปล่อยสัตว์ผู้ยากพี่ดำแล้วเสียงสเตนก็แผดคำรามขึ้นในระยะห่างเป้าหมายเพียงสิบเก้าเท่านั้นกระสุนถูกศีรษะและหน้าอกเจ้าฟักทะลุปุพรุนหลายแห่งเขาสิ้นใจตายโดยไม่มีเสียงร้องมันสมองไหลเลือดแดงฉานไปทั่วตัว เอี่ยมฝืนยิ้มอย่างยากเย็นความอาฆาตพยาบาทในจิตใจเขาสิ้นสุดลงไปแล้วความสงสารเกิดขึ้นแทนที่เขาส่งสเตนให้รพินแล้วพูดแผ่วเบา ผมผมโหดร้ายเกินไปไหมครับพี่ดำในชีวิตผมผมเพิ่งเคยฆ่าคนอย่างเลือดเย็นเช่นนี้ ชักสงสารมันซะแล้วคุณโจรยิ้มเศร้าๆทำยังไงได้คุณชำนิกับเจ้าฟ้าก่อกรรมทำเข็ญกับเราก่อนกันเองก็สงสารแต่กันก็ต้องรักษาสัตว์กันเป็นนายโจรเป็นชายชาติเสือถ้าไม่ถือคำมั่นสัญญาไม่รักษาวาจาสัตว์กันก็เป็นนายโจรไม่ได้ชาวสุพรรณบุรีชาวกาญจนบุรีเขารู้ดีว่ากันเป็นโจรที่รักสัตว์ยิ่งกว่าชีวิตขอให้พวกเราทุกคนรักษาวาจาสัตว์ให้เหมือนอย่างกันเถิด สมุนเขาต่างมองดูด้วยความชื่นชมต่อจากนั้นเสือดำก็ขอขมาศพเพื่อขออโหสิกรรมเขาไม่สามารถจัดการฝังศพคนทั้งสองนี้ได้เพราะไม่มีเครื่องมือจำต้องปล่อยทิ้งไว้เป็นเหยื่อสัตว์ป่าแร้งกา เมื่อกองโจรเสือดำพักผ่อนจนหายเหนื่อยแล้วรพินก็พาสมุนเขาออกเดินทางต่อเพื่อหาชัยภูมิอันเหมาะสมสร้างรังใหม่ของตนคืนท่ามกลางป่าดงพงไพร ข่าวเสือดำทลายคุกทำให้ประชาชนตื่นตระหนกตกใจไปตามกันขุนโจรหลุดจากที่คุมขังออกมาอาละวาดอีกแล้วบรรดาพ่อค้าข้าบดีเริ่มหวาดหวั่นภัยจากขุนโจรแต่เสือดำกับบริวารเขายังสงบเสงี่ยมซุ่มซ่อนตัวอยู่ในป่าตำรวจภูธรเริ่มค้นหาเสือดำอีกทั่วกาญจนบุรีแม้เจ้าพนักงานจะเดินขวักไขว่ทั้งกลางวันกลางคืนขุนโจรกับเอี่ยมเพื่อนร่วมตายของเขาก็ยังสามารถเล็ดลอดเข้าเมืองจนได้ เอี่ยมได้สเตนมาสองกระบอกจากญาติห่างๆพร้อมด้วยกระสุนหลายตับเสือดำเขียนจดหมายใช้ให้เอี่ยมนำไปมอบให้พ่อค้าข้าบดีหลายคนขอเงินใช้รายละพันบาทสัญญาว่าเขาจะไม่มารบกวนอีกขุนโจรได้เงินมาถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมีพ่อค้ารายเดียวเท่านั้นที่ปฏิเสธไม่ยอมจ่ายเงินให้เสือดำตามที่ร้องขอมีหนำซ้ำยังจะจับกุมเอี่ยมอีกเคราะห์ดีที่เจ้าเอี่ยมหนีเล็ดลอดมาได้อย่างหวุดหวิด ฆ่ามันเอี่ยมจอมโจรพูดกับสมุนคนสนิทของเขาหรือมิฉะนั้นก็จับตัวมันไปเรียกค่าไถ่สักหมื่นบาทไอ้สุนทรกำแหงนักถือว่าน้องชายเป็นนายตำรวจเหรอแกกับกันร่วมมือกันสังหารไอ้สุนทรให้ได้ เอี่ยมก็ว่าผมว่าจับตัวไปเรียกค่าไถ่ดีกว่าพี่ดำพวกเรากำลังต้องการเงินใช้เป็นทุนเรายิงมันทิ้งก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ละพินเห็นพ้องด้วยเอาตกลงไปบ้านไอ้สุนทรกับกันเดี๋ยวนี้บุกเข้าไปในบ้านมันกลางวันแสกๆนี่เหรอวะผิดนักก็ยิงกันให้ยับไปเสร็จเรื่องนี้แล้วเราจะได้รีบกลับเข้าป่าเรามากันสองวันแล้วป่านนี้พวกเราเป็นห่วงเราแย่ สิบห้านาฬิกาเศษจอมโจรกับสมุนร่วมใจของเขาปรากฏตัวขึ้นที่บริเวณป่าละเมาะข้างเขตบ้านนายสุนทรคหบดีผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในจังหวัดนี้ บ้านของสุนทรเป็นเรือนปัญญาสองชั้นแบบโบราณบริเวณบ้านมีรั้วกั้นแต่ด้านนอกถนนนั้นเสือดำรู้จักสุนทรมาหลายปีแล้วเขามั่งมีในระยะสงครามคราวนี้เองแต่ก่อนก็เป็นเพียงนักขับรถสองแถวคนหนึ่ง บรรยากาศในตอนบ่ายร้อนอบอ้าวสุนทรหนีความร้อนลงมานอนเล่นที่เก้าอี้ผ้าใบข้างเรือนต้นไม้เขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์รายวันอย่างเพลิดเพลินไม่ได้นึกเฉลียวใจว่าเสือดำกับเจ้าเอี่ยมยืนห่างเขาประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นเองสองเสือจ้องตาเขม็งมองดูเหยื่อระพินยิ้มสดชื่นดีใจที่โชคและโอกาสเป็นของเขาไปเอี่ยมเตรียมพร้อมจับตัวมันมาให้ได้ ต่างคนต่างล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบปืนพกคู่มือออกมาแล้วเสือดำก็เดินนำหน้าพาผู้ช่วยเขาตรงเข้าหาเรือนต้นไม้อย่างอาจหาญสุนทรกำลังเพลิดเพลินกับข่าวสารการเมืองในหน้าหนังสือพิมพ์รายวันความรู้สึกบอกตัวเองว่าขณะนี้มีคนมายืนอยู่ข้างๆเขาสุนทรชายกลางคนเจ้าของร่างสันทัดละสายตาจากหนังสือพิมพ์ขึ้นมองดูขุนโจรกับเจ้าเอี่ยมเขาสะดุ้งเฮือกเมื่อไรเห็นปากกระบอกปืนในมือรพินจ้องหมายมายังศีรษะเขาข้าบดีแห่งกาญจนบุรีอกสั่นขวัญหายใบหน้าซีดเผือดความรักตัวกลัวตายบังเกิดขึ้นแก่เขาเป็นล้นพ้น เขาไม่รู้จักเสือดำและคาดไม่ถึงว่าขุนโจรจะอุกอาจเข้ามาในบ้านเขาอย่างทะนงองอาจเช่นนี้เขาเข้าใจแต่เพียงว่าเสือดำกับสมุนคนสนิทเป็นนักจี้ฉวยโอกาสปอดขนบุกรุกเข้ามาในบ้านเขาสุนทรฝืนยิ้มอย่างยากเย็น แกต้องการอะไรจากกันและน้องชายเก็บปืนเสียเถอะกันมีเงินติดตัวเราๆห้าร้อยบาทยินดีจ่ายให้แกเดี๋ยวนี้ คุณโจรหัวเราะเบาๆควงปืนพกอย่างคล่องแคล่วแล้วพูดกับเขาอย่างสุภาพ <laughs> ห้าร้อยบาทเหรอครับคุณสุนทรเงินห้าร้อยบาทสำหรับผมมันน้อยเกินไปผมขอคุณเพียงพันบาทเท่านั้นเมื่อคุณปฏิเสธผมก็ต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตมาหาคุณเพื่อคุณจะได้ทราบว่าจอมโจรอย่างผมไม่เคยได้รับคำปฏิเสธจากผู้หนึ่งผู้ใดเลย สุนทรตัวสั่นงันงกเพอตัวอุทานออกมาดังๆ เสือดำคุณโจรก้มศีรษะเล็กน้อยครับผมเองแต่ไม่มีเวลาอะไรจะพูดกับคุณแล้วโปรดลุกขึ้นไปกับผมเดี๋ยวนี้ขืนชักช้าคนของคุณมาเห็นเขาจะเดือดร้อนผมอาจต้องยิงคุณทิ้งเสียก็ได้ สุนทรมีท่าเหมือนจะเป็นลมเธอเธอจะพาฉันไปไหนเสือดำเขาพูดเสียงสั่นในตาที่มองดูขุนโจรเต็มไปด้วยความหวาดกลัวรพินฉุดแขนสุนทรให้ลุกขึ้นผมยังบอกอะไรคุณไม่ได้หรอกครับคุณสุนทรนอกจากขอร้องให้คุณไปกับผมแต่โดยดีแต่มั่นใจเถอะครับผมไม่ยิงคุณทิ้งเป็นอันขาดผมมีจิตใจและความรู้สึกสูงพอผมต้องการตัวคุณไปเพื่อกักขังไว้แล้วจะให้ภรรยาคุณส่งคนไปรับตัวคุณภายหลังพร้อมเงินค่าไถ่ไปเถอะครับ นายสุนทรมองซ้ายมองขวาเสือดำโปรดกรุณาฉันเถอะถ้าเธอต้องการเงินสักหมื่นบาทฉันยินดีหาให้เธอตามความประสงค์พรุ่งนี้สายๆเธอมารับเงินได้เลย <laughs> ใหญ่ผมต้องยิงคุณโดยไม่จำเป็นเลยครับโปรดไปกับผมเสียโดยดีคุณก็ทราบดีอยู่แล้วเสือดำมันยิงคนง่ายได้นักโดยเฉพาะผู้ขัดคำสั่งมันแล้วแล้วก็เสือดำไม่เคยไว้ชีวิตใครเลย เม็ดเหงื่อปรากฏขึ้นทั่วใบหน้านายสุนทรเขาตกอยู่ใต้อำนาจปืนพกของเสือดำแล้วจึงไม่มีทางขัดขืนเดินตามขุนโจรไปแต่โดยดีเจ้าเอี่ยมถือปืนพกขนาบข้างหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คนในบ้านไม่มีใครรู้เห็นเลยเสือดำกระทำการอุกอาจที่สุดและมันไม่ใช่งานยากลำบากอะไรสำหรับจอมโจรเช่นเขา ข่าวเจ้าพ่อกาญจนบุรีแหกคุกยังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ทั่วกาญจนบุรีเสือดำทำข่าวสำคัญขึ้นอีกครั้งเขาจับตัวนายสุนทรไปกักขังไว้ในป่าแห่งหนึ่งแล้วส่งผู้แทนนำจดหมายมาให้นางฉลวยภรรยายอดรักของนายสุนทรขอให้คนนำเงินสด หนึ่งหมื่น บาทมาไถ่ตัวนายสุนทรภายในสามวันมิฉะนั้นเขาจะสังหารนายสุนทรเสีย